เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นดังชีวิต ก็เพราะว่ารักจึงเปรียบเธอนั้นเป็นดวงใจ เพราะว่ารักจึงเปรียบจนล้น ไปด้วยความหมายทุ่มเททั้งใจทุ่มเททั้งกายและหวังให้เป็นดังความฝัน ไม่คิดว่าเธอจะเปลี่ยนแปรผัน ไปได้เพียงนี้ ไม่คิดว่าเธอจะให้สิ่งนี้เป็นรางวัล ไม่คิดว่าเธอจะกลับทอดทิ้งไปจากใจฉันแต่ยังเสียใจแต่ยังเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม หวังจะเป็นที่พึ่งสุดท้ายให้กับชีวิตเมื่อมันสูญไปเมื่อมันเสียไปฉันก็กลายเหมือนคนที่สิ้นหวัง ฉันกับเธอนับจากวันนี้เป็นแค่ความรังแต่ยังเสียใจแต่มันเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม รักเธอมากเกิน รักเธอมากไป รักเหลือเกินรักจนไม่มีใคร หวังเธอมากเกิน หวังเธอมากไป สูญเสียเธอเหมือนเธอขาดใจ